พลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบกมอบหมายให้พลโทอานุภาพสิริมณฑลในฐานะหน่วยงานรับผิดชอบกำกับดูแลงานด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของกองทัพบก เป็นผู้แทนนำคณะลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์อุทกภัยและช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอแม่สายและอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย พร้อมกันนี้ท่านก็ไปรับฟังการบรรยายสรุปนะครับเพื่อวางแผนขั้นตอนการปฏิบัติงาน ในการทำงานเพื่อให้เกิดความปลอดภัยมากที่สุดนะครับโดยมีการระดมกำลังพลและยุทโธปกรณ์จากหน่วยขึ้นตรงอาทิกรมการทหารช่างหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษและศูนย์การบินทหารบก ตลอดจนโรงพยาบาลค่ายเมงรายมหาราช สนับสนุนกองทัพภาคที่ 3 ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์บรรทุก FTS เฮลิคอปเตอร์พร้อมอุปกรณ์กู้ภัยชุดเรือยางกู้ภัยทางน้ำตลอดจนชุดยาเวชภัณฑ์จากโรงพยาบาลค่ายเมงรายมหาราช โดยได้มีการบูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วนในพื้นที่เข้าให้การช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย โดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับท่านนี้ป่วยเป็นโรคเบาหวานแล้วก็ยังมีผู้สูงอายุป่วยเป็นโรคเกาต์โรคเบาหวานรวมทั้งเด็กหญิงอายุ 8 ขวบ ที่อาศัยอยู่ภายในบ้านเลขที่ 180/1 หมู่ 7 เกาะทรายซอย 14 อำเภอแม่สายให้ออกมายังพื้นที่ปลอดภัย พร้อมกันนี้นะครับก็ยังได้มีการแจกจ่ายสิ่งของอุปโภคบริโภครวมถึงยารักษาโรค ให้การรักษาพยาบาลเบื้องต้นให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ด้วย